คุณตาทำอะไรอ่ะ
มุมนี้ไม่ได้อ่ะ
คุณตาทำอะไร
เก็บผัก
เก็บผักไปทำอะไรล่ะ
เก็บผักไปกิน
<laughs> คุณแม่ตอบแทน
เออเนาะแม่เนาะถามได้ไงคำถามเนาะดูสิแม่บอกว่า
ไม่ ที่ถามว่าเก็บผักไปทำอะไร คือไปจะเอาไปผัดหรือว่าเอาไปต้มหรือว่าเอาไปทำอะไร เข้าใจไหม เนี่ยคุณแม่กับคุณตามาเก็บผักนะคะ อันนี้ดูสิแบบผักสวยมากทุกคน น่ากินมากเลยอ่ะ แม่อุจจาจะเย้าหน่อยนื้อใหญ่นื้อ นื้อจีชั่วตัว
นะ
Chia cho nó nó mình chỉ khó lá,
นะ
ฮะ
นะ
mình chỉ khó lá, đó là cho nó rong rong à, cho nó tôi chế hỏng.
อ๋อ อืม อะไรตา อ่ะ นี่ไหนดูซิสวยไหม ตาแต่ฉันชอบกินผักอันนั้นน่ะ ที่มันเป็นแบบสีน้ำเงินน่ะ ใบสีน้ำเงินน่ะ
นี่ไง
หรอ
ไปสีน้ำเงินนี่ไง
หรอ
น้ำเงินที่ไหน
เออใช่แล้ว
ตรงนี้ไง
เนี่ยเออ อันเนี้ยมันจะหวานผักเนี่ย ทุกคนคือผัก
คนดอยเรียกผักดอย
ผักที่เราปลูกก็คือเป็นผักแบบธรรมชาตินะคะทุกคน
เรียกผักดอย
ใส่ขี้ไก่ขี้หมู
แม่
Ừ.
ใส่แกลบ
ตัว
Chủ mẹ cũng có cho thế này.
แม่จ๋า แม่ จะเย้าหน่อย
Hả?
จะเย้าหน่อยก็จะให้เล็งหรอก
Chơi lên xem mà.
คุณแม่บอกว่าผักที่เนี่ยคุณแม่ปลูกคนเดียวนะคะทุกคน โห ดูแม่นี่แบบขยันมาก เลี้ยงเป็ดไก่ก็โอ้โห เป็นเยอะแยะ แล้วยังจะหางานทำอีก <laughs> ไม่ออกเนี่ย ก็มังโกดเดา
Quá đi chả chỉ tao nó
กัวเลยกัวลินชัยจะต้องนอตื้อนอจิตตายหรอ
nó chỉ tài nó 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 chỉ tài.
อันจิโม ดูสิผักเยอะมาก กินไม่หมดเลยทุก คน
Bị tiếng là cái một chế rồi, sao?
อืม
นี่นะคะ แทนแทนแทนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักที่สวนนะทุกคน ที่สวนหลังบ้านค่ะ ผักเยอะแยะไปหมดเลย
Ủa, lo, lo,
แม่แล้วก็คุณตา
lo lo em mới cho trong đời à? Thử coi cái gì, cái gì mất tiền nó cho nó lao.
รีวิวหน่อย
要头一要闹的嘛，
สวยๆค่ะอันนี้ของผลไม้ของบ้านนะคะ
哎个要包的嘛，我不是个超包超包
ละมุด
包的，
ละมุดเธอรู้ไหมว่าต้นนี้ใครเป็นคนปลูก
เนี่ย
แม่ปลูกค่ะ
อะไร แม่กับฉันปลูก
ก็แม่ไง
ก็แม่กับฉันไงเธอต้องพูดให้ถูกด้วยแม่กับฉันไงไม่ใช่แม่คนเดียว แม่ต้นนี้แม่ ต้นนี้ก็ที่อูปลูกอ่ะ ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่แล้วตอนนั้นเราซื้อมาจาก
ใหญ่ขนาดนี้เลยดาดามาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่
เราซื้อต้นมาจากแจมป่องนะคะ โหแบบใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอันนี้
อันนี้อีกโอ้โห
โอ้โหใหญ่แบบ ใหญ่เวอร์เวอร์ใหญ่มากเลยทุกคน
แบบนี้เลยทุกคน เกือบเท่ามือแล้วนะคะหนึ่งกำเลยนะหนึ่งกำได้เลยอะ
ใช่ นี่ค่ะทุกคนโอ้โหผักผักผัก เช้านี้ก็ต่อด้วยกันทำแบบกับข้าวไปละไปละ คุณตา คุณตากำลังหั่นเครื่องเคียงสำหรับทำแปะแปะ
อะไรนะ
แผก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 เป็ดอ๋อมันไม่ใช่เป็ดนะทุกคนมันเป็นห่านของคุณตาที่เลี้ยงไว้สิบปีแล้วไม่ใช่
ตลกแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นะ มันเป็นห่านที่เราซื้อมาจากเอ่อจากคนอื่นแล้วมาเลี้ยงที่นี่ได้ปีหนึ่ง แล้วเราก็กินนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงไว้กินนะคะทุกคนเราก็ต้องกินนะคะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องมันส่วนอันนี้เป็นหมูที่ดาจะต้มกับเอ่อกับผักของดาเอง
อืม
ค่ะ คุณตากินอะไรหรอ
ไม่ต้อง เขาบอกว่ามันเดา
คุณตากินอะไร
หมอเดาให้
คุณตากินอะไร <laughs> เจ้ามั่วว่ะดูสิ ดูข้าวแม่ กูนิ้ง